สำบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีเบิดทุกคน สบายดีตอนเที่ยง หลังจากน้องบูมเลิกโฮงเฮียนนะพี่น้อง สาวแพงก็เดินทางมาเฮือนป้าเมา มากินตำบักหุ่งซุ่ม ว่าสิมาตำบักหุ่ง พอดีสาวหลังบัดจักให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ทั้งผัก มีผักกาด ผักแว่น ผักกันจอง ผักกะหล่ำ สาวแพงสิลงมือตำพี่น้อง ตำบ่เอาเผ็ดปานใดมื้อนี้ รักษาไต รักษาตับ ไม่เอาเผ็ดสักเท่าไหร่ ตำแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง สาวแพงการันตีว่าบ่แซ่บ บอกซุเพิ่นเบิด กินเบิดแล้วก็เบิด บ่เบิดแล้วก็ถิ่มเด้อว่ะ เบิ่งแต่ตอนมันก็บ่เป็นตาอยากปานใด เอา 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 กินอยู่ไส อยู่โต๊ะหรืออยู่ตั่ง
ซีมมันก่อน
เบิ่งแม่ ปลาแดกก็บ่ได้ใจ ไม่อร่อย มันไม่อร่อยเลย
ตกคือเห็ดตกต่ำเลย
จัก
เห็ด โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มากินโลด
ยังพอตำใหม่
จังว่าแหละ เว้าอยู่ว่าคันแซ่บ แซ่บแล้วก็กินให้เบิด คันบ่แซ่บก็ถิ่มโลดว่ะ
สบายดี ล้างมือ ล้างมือ
จักมันปลาแดกก็บ่มี ไม่โอเคเลย ปลาแดกปรุงบ่มีพี่น้อง มีแต่ปลาแดกไห มีอยู่ปลาแดกป้าเมา ปลาแดกป้าเมาต้ม แต่มันจะเค็มนะ
มาเด้อ มาเด้อ มากินเด้อ
มากินเด้อ เอิ้นกินแล่นเข้า เอิ้นกินแล่นหลายเทื่อเลย ขาดน้ำลายกินโลดเนาะพี่น้อง
มาเด้อ ลูกหลาน น้องนุ่งทั้งใต้ทั้งต่ำ มาเด้อ
กินข้าวเด้อ อาจจะอีกบงอยผัง เออ พอได้เถิกผมให้นะเฮ้ย เออ หนึ่งเอ้ย หนึ่ง หนึ่งเอ้ย เป็นไดน้ำแซ่บบ่ เด็กน้อยนะแซ่บอยู่ดอก แซ่บบ่ หึ แซ่บอยู่ แม่กินก็กินมาม่า
กินมาม่า
กินมาม่า กินมาม่า มาเล่น
มาเล่น เห็นแล้วทำ
กิน กิน
สะอาด กินน้ำกิน อยากบ่ อยากบ่ เออ เออ เรียนว่า
อาหารเที่ยง มาม่า ลูกชิ้น
เออ เออ กินโลดเด้อ ติบข้าวสองติบพู้น
คนมาเพิ่มอีกแล้ว ไอ ไอแตก
นัวแท้น้องน้ำ
สาวหลังปรุงเอาใหม่ละเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เธอไปเพิ่มสีสัน ปลาแห้งใครเนี่ย ทำไมเยอะจัง
ปลาแห้งก็มาก
โอ้ ทอด มีแต่น้ำมัน
ทอดอย่างนี้ฮะ ทอดใหม่ๆ เขาจะบอกมันอมน้ำมันเหรอ
มันคืออมน้ำมันแท้เนาะ
มันไม่แห้งเลย
อม มันจืด
เออ สองคน
โอ๊ย
อ้าว
ลูกหลานจะตีว่าน้อง
ขมอมรู้ อย่าตีน้องเด้อ เอา เอา
อย่าไปบีบขมอมน้องได้
เห็นมันเต้นบัดสิมาบีบหยุด อย่าเป็นบักเสียงเหมียง จอมดื้อ
สวัสดีมาพี่น้อง
เอามือไปบีบว่า
มากินต้มมาม่านำกันเด้อ
สบายดีจ้า มา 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 พี่น้องมากินด้วยกัน
ห้ามตกลงถังจะเด้อ ไม่ได้นั่งในถังนะ ตกลงถังจะเด้อ
เขาก็กินมาม่า
ไปตำใหม่อีกเหรอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆ จักกินได้ดอก
มาม่า
บ่มีอาหารก็ได้มื้อนี้
สิตำใหม่พี่น้อง ตัดมาหุ่งแบบใหม่บัดนี้ สไตล์นี่มันจึงอร่อย สไตล์สับเอาอันนี้ สไตล์ขูดบ่อยากแซ่บปานใด ผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง เหลือแค่คนเดียว กินไม่หยุดไม่หย่า แต่ว่าไม่อ้วน
กินหลายไม่เพ
สามีก็ไม่อยู่
เหยียดหลายไม่มาน
อ่ะ ไปกินผักก็ได้บาดนี้
ผ่านไปชั่วโมงหนึ่ง
เบิด
ฮะ พอดีเบิด เบิดปลาแห้งนะบ่
บ่ บ่ได้กินปลาแห้ง กินอันนั้นมากระทะ
เบิดหมากกระทัน
ได้แม่นเขามานี่ ติดชูมือชูมือ
มันเบิดบักกะทัน
มันปลูกง่ายได้
คอยสิเอาอีกมานี่
เอาโลดแล้ว
เมกะมานั่ง
นางเอาเศษอันนั้นให้มันกินเนี่ยนางเศษปลานะให้มันกินเนี่ยนี่
กูบอกให้ตั้ม
กินกิน
ที่ตำไผ่เนาะมึงดูหามไข่หาวยังนี่
เอแนน
ปลามันบ่
มันเป็นนอนนะฮะ
เอแนน
มันฮะ
เอาศอกหยัดใส่ให้เด้อแนน
มันเข้าใกล้บ่ได้เอาให้มันแน่นะ
โอ้ยกระผูกตี
อุ้ยอย่าไปลูกหละ
โอ้ย
นอนนอนนอนใหญ่เลย
ใหญ่หูบักใหญ่เอาศอกเด้อหยัดใส่เด้อ
มันสิตายแล้วนะสู
ตั้มขี่
เอาศอกใส่มันจะตายเอาศอกใส่
เฮ็ดแน่ได้เนาะจากสิอันนั้นมันได้เนาะ
จับเลย
ปั๊บมันบ่ได้บ่
มันบ่ให้จับ
มาจับดิ
ของเลยนะ
ของโล
มันคือเป็นบาทมันเป็นหยังแกเป็นบาท
ไปญาติผู้สาว
ญาติผู้สาวกัน
จะครบเลย
เอาครบแล้วนะ
ครบ
ปลาหำ
โอ้บักเนื้อง
เอาออกไกล
มันสีสลวน
ออกมาหน้าพุ่น
มา
มามุมก่อนนะ
ไปถือเชิงดู
ว่าเอายาอันน่ะสีดใส่บ่ได้บ่วะ
เออแม่ความ
ได้ได้ได้
ข่าวค่ะมัน
ได้แหละ
ใน
บ่
ได้เขาจะสี
ยาขาแมงไหม้ขายุงนะ
เอออันนั้นแหละ
อะไรสิได้
สีจะนอนตาย
โอ้น่ะบักเมกามึงแต่งเรื่องให้คักสิตายย้อนผู้หญิงนั่น
แนวมันเนาะ
ตายอย่างตัวเมีย
ก็คือวันนี้ตลาดนะ
สิตายย้อนตัวแม่นั่นมึงดูผู้เขากัดหำไข่เองเหลืองอยู่
ก็คือวันนี้ตลาด
คืนมันนอน
ฮะ
ก็คือวันนี้ตลาด
ญาติกันโอ้ยไปติดเป็นอาทิตย์ เป็นอาทิตย์หากะมา
อยู่เฮือนเฮาโห
มันเคยไป
แม่กล้ามึงมาหยังเบิ่งอะแม่วะ
จะปล่อยมันเคยไปมันก็ไป
ไปน้ำข่อย
โอ้ยให้มันบ่ไปทางผู้ยากบักหาหนึ่งเบิ่งเด้มึงดูนอนในใจกะหำเลือดออกกูหมอง
เลือดมันจะบ่ดูให้เลือดออกนะ
บักเมกาเฮ้ย
ได้ทำนอนจอการทำบ่หูกระโปรง
หำอักเสบ
สีชะเลิกแรง
หำบาด
หนึ่งอย่าไปเหยียบได้
มีแต่นี่ห้องหาเสานี่ก็บ่เห็น ไปติดอัน ไปติดมาแม่3-4มื้อจังมา
เลี้ยงนะเฮานะเลี้ยงม้าก็เป็นเลี้ยงหนึ่ง
ให้ดอกจะอยู่ในบ้านชื่อเฮามันอยู่ตรงหน้า
เบิ่งแม่สิตีแม่
เออไม่ลูกไม่ยัง
หนูบ่ลูกบ่
ขุบหนู
โอ้หนูตัวใดเนาะ
สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง
เศร้าแล้วกัน
ได้เวลาน้องบูมจะไปโรงเรียนแล้วสะแพงก็สิกลับเมื่อเผาหานคือเก่า
ใส่นิ่ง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 
อีเนตไปใช้ขนาดเนาะแม่มันกินข้าวแล้ว
หย่อนกาย
เลือดย่อยเลือดยัง
อีนางก็กินแล้วบ่
เช็ดซอยล่าซะก่อนมันจะออกทำความสะอาดพื้น
เสร็จสีบ่
เช็ด
ข้างใด
ได้ เราเช็ดอยู่ได้นี่
เตี้ยเอ้ยอู้อู้ปากเลย
แม่กิ่งสิเสร็จสีสอยประดำก่อนอยากสิเมื่อ
สีซะก่อน
เอื้อยเสือเจ้านะ มีแต่สี
กันยังว่าสีท่าสร้างกันยังว่า
<laughs> บ่แม่นซ่างทาสี
ซ่างทาสีเฮือนดอก
บ่แม่นซ่างทาสี สีทาซ่าง ของขึ้นไปแล้วมันสูงเด้ มันย่อลงมา มันก็ถืกแหละ
บ่มีเสื้ออันกันเสื้ออันนั้นเนาะเอื้อย เจ้าก็เอาไว้ทา เอาไว้ทาอันเทื่อหน้า เจ้าก็ซักเก็บไว้ บัดเจ้าออกงานทาสี เจ้าก็เอาตัวนี้อีก
ก็บ่ได้อัน
บ่เก็บแหละ นุ่งไปป่าไปดง นุ่งเฮ็ดเวียก อ้าว แย่งหำตัวเอง ฮู้ฮู้ อ้าว หนึ่ง แย่งหำตัวเองบ่ เจ้าหนึ่ง
มาดิไว้ใส่เลย
เมกาเมือบ่ เมกา
เอาไปให้เขากินนะ เมือ เมกาเมือ ให้เขากินนะแม่ก่อน
ถ้าบ่ดูแลมันตายเลย
ขอปิดคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ สบายดี สบายดี รอชมคลิปหน้าพี่น้อง
ตัวใหญ่เลย ให้หลานกิน เอาจานเปล่ามาไว้
โอ้ย ลูกมากิน